สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ
มาเข้ากองละครกันเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้ Energy เป็นไงคะน้องนัทไป
โอ้ Energy บอกเลยว่าเกินร้อยครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่คิวนี้นะครับ
อืม
Energy เกินร้อยทุกคิวครับ
ครับผม
ใช่ใช่
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นคิวที่ 12 กันแล้วครับที่
ครับ
เออ
13
13
โอ้
ใช่
เมื่อกี้เช็คเฉยๆว่าทุกคนตื่นหรือยัง
แสดงว่า energy ไม่ drop
ไม่ drop เลย
อ่า โอเค
ครับคิว 13ครับ
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างพอคิวที่ 13แล้ว
ครับ
เป็นยัง
อืม
ฮะ
ไงบ้างการทำงาน
คิว ครับผมก็เข้มข้นขึ้นดูคิวเลยครับผมแล้วก็แต่ละคิวเราก็จะมีการถ่ายทำซีนที่แบบค่อนข้างสนุกมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามกันมากๆครับผม
เอออ่ะแนะนำตัวกันหน่อยใครรับบทอะไรยังไงกัน
ใช่
อ่า
บ้างคะ
ครับ ก็สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับผมรับบทเป็นไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับรับบทเป็นครามครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นภูผาครับ
ครับสวัสดีครับผมภัควรายุนะครับก็รับบทเป็นเจ้าครับ
ครับ สวัสดีครับม่อนเตชินนะครับ รับบทเป็นวายุครับ
ครับ
สวัสดีครับผมยูฟ่าณัฐวัฒน์ครับ รับบทเป็นเฟรมครับผม
ครับผม Two Worlds ครับโลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับผม
นี่
ครับผม
ครับ
อ่ะเล่านิดนึงเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผมก็เป็นโลกคู่ขนานครับผมที่มีความสลับซับซ้อนนิดนึงเนอะแล้วก็
อ่า อืม
จะเหมือน คลามครับผมบังเอิญข้ามไปอีกโลกหนึ่งครับโดยความบังเอิญครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับตัวละครที่
ครับ เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่ง
เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวกันครับผมก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายครับ
ครับ
ครับ
ผมกับภารกิจของน้องคลามครับผมว่าจะสำเร็จไหมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
อืม
ใช
ครับ
ไม่ได้จะเสริมไหมน้องคลาม
่
ได้ครับผมก็เป็นเรื่องราวของความรักของครามแล้วกันครับ
ครับ
กับเขาจะมีสองโลกด้วยกัน ซึ่ง ในโลกแรกเขาก็จะมีคนรักของเขาครับ ชื่อว่าภูผา
ครับ
ครับ
แต่ว่าวันหนึ่งภูผาก็เสียชีวิตครับ
ผม
ใช่ครับ
ผม
ตุยเย่ครับ
ใช่ครับ
ตุเย่วาตานาเบ้ไปฮะ
ทำให้ไอโกะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทำให้น้องครามอ่ะ
อ๋อ
ครับ
เสียใจมากๆครับที่
อ่า
ครับ
เขาต้องสูญเสียคนรักไปใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาก็ เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ ทำให้เขาอ่ะ
ได้วาร์ปมา
ได้วาร์ปมาครับผมใช่
ใช่ครับ
ครับโอเคจบ
ครับ
EP 1แล้ว EP 2ต่อเลยครับ
เอ้ยยัง
ยอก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 
เฮ้ยไหนเราก็รีบไง
EP 2 เริ่มที่
อ๋อหยอก
นิดหน่อยไม่ได้เลยนะนิดนึงไม่ได้เลย
อ่า
หยอกหยอก
อีพีเล่าแล้วครับ
อ่ะยังไงโลกสองเขายังไงฮะโลกสองเขายังไง
ครับ ก็พอข้ามไปที่โลกสองแล้วครับผมก็ตื่นขึ้นมาเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่
ครับ
เออ
ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ย
อย่างที่เห็นในตัวอย่างหนังที่เห็นในตัวอย่างครับผมก็
spoil ว่ะ
เออ
เรื่องราวจะเป็นไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวฮะสนุกมากแน่นอน
ครับผม
ใช่
เหมือนแบบมีความแฟนตาซีเข้ามาด้วยใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหม
ใช่ครับ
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 เออเป็นยังไงบอกพอเป็นแฟนตาซีแล้วเล่นยากไหมแต่ละคนหรือมันมีอะไรยังไงไหม
อืม
เหมือนแต่ละคนจะมีบุคสอง
ใช่
character อย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าในแต่ละโลกเนี่ยอย่างพี่ไทยครามเองแล้วก็ภูผาแล้วก็
อ๋อเหรอ
วายุเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกันครับ
โอ้
ความโหดความเหี้ยม
ค่ะ
ความเป็นตัวละครเนี่ยจะต่างกันครับ ดังนั้นก็จะมีมิติของการแสดง แล้วก็ทำให้ทุกคนก็จะเข้มข้นไปด้วยครับ
อืม อืม
โลกหนึ่งก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าโลกสอง
อ่า
พอโลกที่สองเนี่ยครับความเข้มข้นความโหดเหี้ยมอาจจะลดลงมาบ้าง มีความอ่อนหวานอ่อนน้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ แล้วก็เร็วๆนี้ติดตามได้ที่iQIYI เท่านั้น
เฮ้ย
ครับ
แสดงว่าใกล้
อันนี้พูดได้
แสดงว่าใกล้จะ
ใกล้แล้วฮะ
เกิน
ครับ
เกินครึ่งทางมาแล้วครับเกินครึ่งทางมาแล้วครับก็จริงๆก็เกินครึ่งทางมาแล้วเนอะแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะมี
ใช่ครับผม
สุดที่ประมาณกี่คิวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าก็จะมีแบบเพิ่มเติมตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับต่างๆฮะก็แต่ที่ผ่านมาที่ถ่ายทำมาก็สนุกมากๆครับแล้วก็
อ่า ครับผม
เริ่มสนิทกับทีมงานมากๆแล้วด้วยแล้วก็ทำให้แบบเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับแล้วก็ถึงซีนที่จะเครียดเนอะในเครียดแต่ว่าหลังกล้องก็เป็นอะไรที่แบบเฮฮา
ใช่ ครับ
ตลกกัน
happy
ครับ
ขำๆกันใช่ครับ
มากๆครับ ใช่
พี่แม็กคะวันนี้คุณดูมีแบบมีรอยแผลอ่ะ
ครับ อ้าวอุ้ยเห็นกันเหรอครับ
อุ๊ยลืม ไม่เห็นไม่ค่อยเห็น
ผมอุตส่าห์ปิดไว้อยู่นะเนี่ย
เออยังไงคะ
ครับผมก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง character แล้วกันครับผมก็
อืม
ยังไม่อยากแบบพูด
พูดเยอะ
spoil เยอะเนอะแต่ก็อยากให้ไปดูในเรื่องมากกว่าครับแล้วก็
ครับ
เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนครับแล้วก็ที่นี่ที่แรกครับแล้วก็
อืม
ยากพอสมควรฮะแต่ว่าก็สนุกมากครับเพราะว่าพี่เขตครับผมพี่เพชรนะผู้กำกับเนอะก็คอยให้คำปรึกษาต่างๆเกี่ยวกับ
ครับ
character ครับก็ทำให้รู้สึกว่าทำออกมาได้ flow แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ
ครับผม
จริงครับ
จริงจริงจริง
นะ
ใช่แต่ดีแล้วแหละอย่าไปเล่นเป็นไทยโลกหนึ่งให้คนอื่นเขารู้เยอะเลยครับ
อะไรฮะ อะไร ครับทำไมอ่ะ
ใช่มัน
มันโหดเกิน
สงสารเขา
อุ้ยบางคนอาจจะชอบก็ได้
เออ
มี มีคนชอบแนวซาดิสเหรอครับแถวนี้
อุ้ย
ซาดิสอะไรซาดิสอะไรเนี่ย
อย่างนี้แสดงว่าแต่ละคนอ่ะมีปักใช่ไหมว่าตัวเองชอบโลกไหนในละครอะไรเงี้ยใช่
อ๋อโทษครับ
อ๋อ
ไหม
จริงๆผม ไม่ได้มีปักนะครับว่าชอบโลกไหนเป็น
เออ
อืม
พิเศษแต่ว่าผมกลับมาว่าเสน่ห์ของแต่ละโลกไม่เหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
มิติของแต่ละโลกครับ
ครับ
ใช่ครับผม
อืมอยากให้จับตามองโลกไหนเป็นพิเศษ
ใช่
สองโลกเลยเลยว่ะ
สองโลกเลยครับ
โลกเลย
เพราะเราเล่าทั้งสองโลกเลย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าจับตามองโลกห่นึ่งเดี๋ยวงงโลกสอง
ใช
อ่า
ไม่แต่ว่าใช่
ถ้าไปจับตามองโลกสองเดี๋ยวงงโลกหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าหลักๆแล้วคือถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราเจอโลกโลกหนึ่งแล้ว
อ่า
ยังไงมันก็ต้องมีการข้ามไปอีกโลกหนึ่งเนาะ
ใช่
มันจะเป็นเรื่องที่ต่อกัน
ครับผม
ดังนั้นคุณจะพลาดไม่ได้เลยนะ
ใช
ใช่
ครับไม่ว่าเราเห็นโลกหนึ่งปุ๊บยังไงมันก็ต้องต่อไปโลกสอง
่
ใช่
ใช่
ดูโลกสองปุ๊บเอ้ยโลกหนึ่งเป็นไงก็อาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่โลกหนึ่งอีก
ใช่
อ่า
ใช่เพราะงั้นเวลาตอนที่ซีรีส์
อะไรอย่าง นี้
on แล้วเราต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ
ใช่ครับ แน่นอนครับผม
ครับ
เพราะเราจะได้เข้าใจเรื่องราวของทั้งสองโลกเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
และสามารถติดตามได้ในไอฉีอีนะครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่เท่านั้น
ครับ
ครับ
เท่านั้น
เอออยากรู้บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้บอกว่าสนุกสนานกันทำอะไรกันบ้างคะในกอง
ครับบรรยากาศก็แล้วแต่วันฮะบางวันแดดร้อนบางวันเย็นบางวันฝนตก
อืม
ครับ
ครับผม
เออ
อืมอะไรอ่ะ
ฮะ เขาถามเรา
อ๋อ
อ่
feel เรา
อ๋อโอเคครับครับอุ้ยเอาแค่มัน
า
feel แบบ feel สนิทกันมากๆครับผมทั้ง
ครับ
ทุกบทบาทของทีมงานนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆครับมีการคุยเล่นกัน
อืม
แกล้งหยอก
สนุกสนานมากๆครับแล้วก็ช่วยเหลือกันครับไม่มีอุปสรรคใดๆอย่างเช่นมีลมแรงฝนตกหรือว่ามีใครทำผิดพลาดอะไรต่างๆฮะก็ช่วยกันเหลือแก้ไขครับไม่แบบทุก
อืม
เฮน friendly มากๆครับเป็น
อืม
ใช่ครับ
กองที่สนุกแล้วก็
วุ่นวายด้วย
สนุกมีความสุขมากวุ่นวายด้วยครับที่ได้มาถ่าย
ครับ
วุ่นวายแต่ happy ไง
ใช
ใช่ใช่
่
สนุกดี
ชอบเป็นวุ่นวายที่สนุกครับ
มีความสุขทุกครั้งครับผมที่ได้มากอง Two Worlds
ครับ
พร้อมที่จะตื่น
โดยเฉพาะเวลาไปบุกป่าฝ่าดงกันแบบว่า
อุ้ย
โอ้
โอ้โห
ชอบมาก
ชอบมากเหรอ
ชินแล้วฮะ
ใช่
เหรอ
อืม
เหมือนกับเอ้ยชีวิตหนึ่งเราได้เข้าป่าก็รู้สึกว่าเริ่มชินกับมันบ้างคิดว่าอาจจะต้องมีบ้านตากอากาศแบบกลางเขาสักหนึ่งหลังแล้วอะไร
อะไรงั้นไป
สามารถทำได้เลย
อ่า
โอ้โห
นะครับผม
โอ้โห
งั้นโลหน้า
ที่ละ
ครับ
โลหน้าต้องโหดกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้มันมีไม่มีโหดกว่านี้แล้วครับเพียงพอแล้วครับผมเพียงพอแล้ว
ชอบไม่ใช่หรอ
ชอบแต่ บางครั้งเราก็มีการพอบ้างนะครับอันนี้อร่อยแล้วก็เอ้ยเราต้องอยากกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนอะไรอย่างนี้ใช
ครับ ใช่แต่ก็ดีนะครับมันทำให้เราทำให้คนผู้ชมอะครับสามารถได้เห็นโลต่างๆว่ามีความ
่ ครับ
อืม
สวยงามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยครับมีสถานที่
ประเทศไทย
ใช่ใช่
ท่องเที่ยวที่เรายังไม่รู้จักหรือว่าที่เรายังไม่เคยไปได้แบบเอามา
ใช่
present ให้ทุกคนได้เห็นครับผม
แอบ spoil เลยว่าสถานที่ที่เราไปถ่ายเนี่ยสวยมากๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือ
ใช่
อืม
แบบบางครั้งอ่ะไม่ต้องเซตไม่ต้องอะไรเลยแค่ scene แบบ montage แบบมองวิวเห็นวิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ใช่
คือแบบโหคือนึกว่าสร้างขึ้นมาจากแบบคอมอะไรอย่างงี้ได้เลยอ่ะผมแบบภาพ
ครับ สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยสวยจริงครับ
ใช่ก็คือแบบเราเก็บวิวทิวทัศน์สวยๆของประเทศไทยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำตกภูเขาในป่าหรือแม้กระทั่งใน
ใช่ใช่
อืม
ถ้ำครับผมก็บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็น
เฮ้ย พูดอะไรอะไรนะเมื่อกี้
อะไรก็พูดถึงธรรมชาติไงครับ
อ๋อ โอเคโทษครับ
ครับ
แฟนๆไปตามรอยได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ตามได้ฮะ
แน่นอน
ได้ครับ
ถ้าดูออกว่าที่ไหนอะครับก็
เฮ้ย
เราจะไม่เฉลยเขาสักนิดได้ไหม
อาจจะดูออกก็ได้นะ
อ๋อ
แต่อยากให้ไปจริงๆครับ
เพราะมันก็มี
ใช
เพราะว่า
signature
่
มันสวยทุกที่จริงๆ
เออ
เออ
แล้วก็ความธรรมชาติคือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเนอะที่เราแบบว่าได้เข้าถึงธรรมชาติ
อืม
เออ
ใช
แล้วมันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับสำหรับเราทั้งหมดเลยนะอย่างตัวผมเนี่ยใหม่มากในความเป็นธรรมชาติ
่ ของผมด้วยเรื่องแรกเลยที่แบบเข้าธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน feel มันฟินไปกับมัน
อืม
พอผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าพอคนได้ดูอะครับมีความเห็นโลกแตกต่างกันในโลกหนึ่งและโลกสอง
อืม
เขาจะอินไปกับมันแล้วก็อยากไปสถานที่ที่เราไปเพราะว่าสถานที่เราไปบางทีเรายังไม่เคยไปเลยเนอะพี่เนอะ
ใช
ใช่ครับ
่
ใช่ครับก็เป็นอะไรที่แบบนี่แหละประเทศไทย
อืมแบบพอไปถึงแล้วแบบเฮ้ยว้าวอยู่นะว่าแบบประเทศไทยเรามีแบบที่สวยๆอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
เว้ยพรุ่งนี้ดูเลยได้ไหมคะ
ใช่
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
อุ้ย
พูดขนาดนี้
ผมก็อยากดูเลยเหมือน
อยากให้
แล้ว
ผมก็อยาก
กันครับ
เออ
แต่ว่า
รอดู
ต้องอดทนรอสักหน่อยครับผม
อืม
อีกนิดเดียวครับ
อีกนิดเดียวครับ
รอดูพร้อมกันดีกว่า
อึดใจเดียวอึดใจเดียวครับ
ใช
ครับผม
อื่ม
รอดูพร้อมกันดี
ใช่ครับ
ดูพร้อมกันสนุก
กว่าครับ
ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับผมห้ามพลาดนะครับ
กว่า
อืม
ถ้าไม่ดูผมก็จะงอนนะ
ครับผม
จริง
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนงอนหมดเลย
งอนหมด
จริงๆนะ
งอนหมด
นอยหมด
พูดจริงๆนะ
แล้วถ้าโดนพี่ไทยงอนนี่คือน่ากลัวมากด้วยนะครับ
จบ
<laughs> ดูแผลก่อน
โยงและอันนี้
ลงได้ไหม
จริงครับ
เราไม่เกี่ยวละ
เออ เออ
แผลนี่มันไม่ใช่มาจากอะไรนะมาจากการเข้าป่าแล้วแมลงก็คันครับ
อ๋อ
อ๋อ พูดกำแรงเหมือนกันนะ
พูดคำแรงครับผม
พูดกำแรงอยู่นะ
อยากพาไปตัดเล็บเลย
<laughs> อ๋อ
ถ้าพี่แม็กอยากให้ดูขนาดนั้นต้องแบบมาแบบ
ครับ
character พี่ไทยหน่อยเสียงสามหน่อยให้ดูหน่อย
เฮ้ย
อืม
ห้ามพลาดนะครับ Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว on ที่ไอฉีที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ดูนะ โกรธ
เออ
โกรธ
ทำไมมันน่ารักวะพี่
เออ มันยังดูน่ารักอยู่เลย
ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ
ผมว่ายังไม่ใช่พี่ไทย
เอางี้ถ้าอยากเห็นความโหดเหี้ยมของพี่ไทยเราติดตามดูในซีรีส์ดีกว่า
ใช่
ชัดเจนกว่านี้แน่นอน
ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ดูจะงอนพี่ของอนทีละคนได้ไหม
เฮ้ย
งอนละ
ได้สิครับ
เริ่มจากที่ใครก่อน
เรื่องที่ผมเลย เดี๋ยวนึกไม่ออก
จัดไป
นึกไม่ออก
เปิดก่อนได้เปรียบแล้ว
แต่ไม่ดูจริงๆเหรอครับ
ว้า
น่ารักปะ
น่ารักครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
อันต่อไปใครดีพี่ไทย
อ่ะโอเค ใครไม่ดูนะ งอนละ
เออ
เอาให้มันผิด character มากครับต่อเลยดีกว่าใช่
น้องนัท
จริง
อ่า
ครับ
จะไม่ดูกันจริงหรอ งอนเรา
เออ เออ ครับ
ครับ
ใครต่อฮะ
ผมแล้วกัน
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
ดูหน่อยนะครับมาดูเจ้าหน่อยครับถ้าไม่ดูอ่ะผมงอนจริงนะ
เล่นเป็นเด็กกันหมดแล้วตอนนี้อะไร
ผมเรื่องนี้ผมป.2
ใช่ใช่เหรอ
มีอยู่
เอาได้แหละต่อครับ
ครับ
ยังไงฮะอ่ะคุณ
ช่วยดูกันด้วยนะครับ
เฮ้ยคุณวายุ
มานิ่ง
สุดท้ายหนักสุดเลยนะ
ใช่ไง งอนนะหนึ่งสองสาม
ช่วยดูหน่อยนะ
เออ
ครับ
ว้านะครับผม
ครับ
ครับ
ให้น้องนัทย้ำอีกทีเอาไปทางไหน
เฮ้ย
เมื่อไหร่ช่วงไหน
เอาขายเลยเต็มที่
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Two Worlds โลกสองใบหัวใจดวงเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปประมาณ 50% กว่าได้แล้วครับผมแล้วก็ทุกคนจะได้รับชมภายในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนวันที่
ครับ
21 มีนาคมครับ
ทาง iQIYI เท่านั้นนะครับผม
ครับ
ก็ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็ใครติดตามอัปเดตต่างๆนะครับผม Two Worlds มีaccount ในโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.